สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้องมาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่านะคะในคลิปนี้เป็นเช้าตรู่ของวันที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เช้าวันนี้ก็เกดไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าต้อง ไปโรงพยาบาลกับคุณสามี เนื่องจากว่าคุณสามีต้องไปเข้าห้อง ตรวจเช็คลำไส้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคือครั้งที่แล้วที่เขาไปผ่าตัดมาเนาะก็คุณหมอเขาก็มี appointment ให้ follow up นะคะ ก็คือต้องไปตรวจเช็คดูว่าหลังจากที่เขาผ่าตัดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ ก็เลยต้องไปกับคุณสามี เพราะว่าก็คงจะต้องใช้ยาสลบอีกนะคะ ก็เขาก็ต้องให้ไปด้วยแล้วก็เป็นคนขับรถพากลับบ้านนะคะ เช้าวันนี้อากาศสดใสนะคะ ไม่มีเมฆเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกกระหน่ำอย่างหนักทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะแต่เช้าวันนี้อากาศดีแกก็จะให้ชมบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ เช้าวันนี้ นี่เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเมลวิลนะคะ ในตัวเมืองเราจะไปที่ไกซิงเกอร์ที่แดนวิลกันนะคะ ซึ่งจะต้องไปถึงที่นั่น เจ็ดโมงเช้านะคะ เขานัดให้ไปถึงตอน เจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ หกโมงกว่าๆแล้วนะคะ หกโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ
Talk.
<laughs>
Uh, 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 <clears throat> There's another hurricane coming back down there now again.
Really?
Yeah.
Oh.
Just one after another.
อาคารทางด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็เป็นโรงเรียน high school นะคะ high school ประจำเมืองเมลวิลนะคะ ก็เข้ามาภายในบริเวณตัวเมืองนะคะ เมลวิลก็เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ก็เงียบสงบนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายๆอะไรค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็เงียบสงบอย่างนี้แหละนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็เปิดเรียนกันแล้วนะคะ ไปโรงเรียนตามปกติกันแล้ว ตอนนี้เราก็เข้าสู่เมืองแดนวิลแล้วนะคะ แดนวิลก็เป็นเมืองที่ ใหญ่ใหญ่กว่าเมืองเมลวิลที่เกดอยู่เยอะค่ะนะคะ รองๆจากเมืองบลูมสเบิร์ก ช่วงเช้าๆก็ผู้คนเดินทางไปทำงานกันนะคะ ต่างคนก็ต่างเร่งรีบเป็นชั่วโมงเร่งด่วน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตโรงพยาบาลแล้วค่ะ ไกซิงเกอร์เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดยักษ์ใหญ่นะคะ มีคุณหมอคุณพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ที่นี่เป็นพันๆคนนะคะ แล้วก็คุณหมอที่มาจากอินเดียก็เยอะนะคะ หาที่จอดรถนะคะ มาถึงแล้วมาหาที่จอดรถก่อนค่ะ รถเพียบเลย ไปแล้วนะคะ ตอนนี้พาสามีเข้าไปในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเกดจะต้องไป ที่ออฟฟิศนะคะ เพราะว่าบอสโทรมาบอกน้ำท่วมที่ออฟฟิศนะคะ จะต้องไปช่วยบอสเก็บข้าวของ ก็ คุณหมอบอกว่าประมาณสองชั่วโมงนะคะ สามีก็จะเสร็จเขาก็จะโทรตามนะคะ ก็ให้เบอร์โทรเข้าไปเมื่อวานที่ว่าน้ำฝนตกหนักนั่นแหละนะคะ แล้วก็น้ำก็ท่วม หลายพื้นที่ เราไม่คิดว่าที่บริษัทจะเจอ <laughs> โอ้ยไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตัดภาพกลับมาที่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเกดไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปในโรงพยาบาลให้ได้ชมนะคะ เพราะว่าคุณสามีอารมณ์ไม่ค่อยจะจอยสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้คือเขาเอ่อทานยานะคะ ล้างลำไส้ เพราะว่าเตรียมที่จะไปส่องกล้องนะนะคะ ก็ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทานอะไรเขาก็โมโหหิวนะคะ โมโหหิวตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ อารมณ์เขาไม่จอย เกดก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปตอนที่เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็หลังจากที่เกดเอ่อ drop แกที่โรงพยาบาลนั่งรอประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยแหละค่ะ บอสก็โทรมานั่นแหละนะคะ บอกว่าที่เอ่อออฟฟิศไอ้น้ำท่วมว่างั้นนะคะ ไอ้ท่วมตรงที่ เอ่อข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงที่เกดเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมห้องที่ใช้ทำความสะอาดข้าวของต่างๆ ที่ไปเก็บมาจากบ้านลูกค้านะคะ แล้วก็ห้องที่เก็บ equipment ต่างๆนะคะ ก็ท่วมเยอะเลยเนื่องจากว่าฝนตกแรงมากเมื่อวานเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ไฟดับด้วยค่ะ ไฟทั้ง area ตรงนั้นเลยนะคะ ดับเพราะว่า ฝนตกหนักคือลมแรงด้วย แล้วไอ้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็โค่นล้มทับสายไฟนะคะ เสียหายก็ไฟฟ้าดับนะคะ เขาบอกว่าน่าจะมาซ่อมได้ประมาณพรุ่งนี้ ก็เกียรติก็เลยไปที่บริษัทนะคะ ทีนี้ไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ คุณสามีก็คือก็ออกมาจากห้องนะคะ คือเกียรติให้เบอร์โทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาออกมาแล้วก็ให้ให้โทรหาโทรตามนะคะ เขาก็โทรตาม เกียรติก็เลยรีบกลับมารับนะคะ คุณสามีก็น้อยอกน้อยใจนะคะ <laughs> น้อยอกน้อยใจบอกว่าโอ้นี่ขนาดฉันเข้าห้องผ่าตัดนะทำไมเธอถึงทิ้งฉันได้เขาบอกอย่างนี้นะคะ เกียรติก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ทิ้งเธอไม่ได้ทิ้งได้ยังไงก็เธอไม่อยู่เธอเพิ่งจะกลับมาเนี่ยเขาบอก <laughs> เกียรติก็เลยบอกว่าโอ้บอสโทรหาเกียรติเลยบอกอย่างเงี้ยนะคะบอสโทรหาบอกว่าที่ออฟฟิศน่ะน้ำท่วมแล้วก็ไฟดับด้วยฉันก็เลยไปดูนิดหน่อยเกียรติก็เลยบอกอย่างเงี้ยนะคะนี่เธอไม่ห่วงฉันเลยนะขนาดฉันอยู่ในห้องผ่าตัดเขาก็ว่านะเกียรติก็เลยบอกว่าบอกว่าฉันไม่ห่วงเธอได้ยังไงฉันก็พาเธอไปทุกที่เธอไปที่ไหนฉันก็ไปเป็นเพื่อนเธอทุกที่ไปนั่งรอเธอตลอดจะบอกว่าไม่ห่วงได้ยังไงแต่นี่คือมันก็ไม่ได้ไกลจากที่ออฟฟิศมากนะคะที่โรงพยาบาลก็ขับรถไปแค่ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะก็ถึงที่ออฟฟิศเนาะเกียรติก็เลยนั่นแหละเกียรติก็เลยไปที่ออฟฟิศ <laughs> เขาก็เลยเอ่อน้อยอกน้อยใจนะคะมีมีการบอกว่าจะให้พยาบาลนะไปส่งที่บ้านนะเขาบอกอย่างเงี้ย <laughs> ตอนแรกพยาบาลถามเขานะคะว่ามีใครมารับเธอไหมเขาก็บอกว่าเมียฉันนั่งอยู่ข้างนอกทีนี้พยาบาลเขาก็ออกมาหานะคะเขาก็หาไม่เจอเขาก็ไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรตามเกียรตินั่นแหละนะคะแล้วทีนี้พยาบาลก็เข้าไปในห้องไปบอกเขาว่าเมียเธอไม่อยู่ว่างั้น <laughs> แล้วทีนี้คุณสามีก็เลยโทรมาตามเองเกียรติก็เลยบอกว่าฉันกำลังไปฉันกำลังไป <laughs> ไปไหนเขาบอกเธอไปไหนทำไมฉันอยู่ในห้องผ่าตัดทำไมเธอถึงทิ้งฉันเขาว่าเกียรติก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ทิ้งฉันก็คิดว่าเธอจะอยู่ในนั้นนานฉันก็เลยไปที่ออฟฟิศว่าบอสโทรหาฉันเกียรติก็เลยบอกอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าโอ้โหนี่เธอทิ้งฉันได้ลงคอเลยนะขนาดฉันอยู่ในห้องผ่าตัดเขาว่าอย่างงี้นะคะคือแบบน้อยอกน้อยใจมากนะคะบ่นอยู่นั่นแหละ <laughs> เกียรติก็เลยบอกว่าโอ้ฉันพาเธอไปทุกที่แต่ละที่ฉันก็ไปนั่งรอไปสี่ห้าชั่วโมงตลอดยังจะบอกว่าฉันทิ้งเธออีกเลยเกียรติก็เลยบอกอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเป็นเรื่องจำเป็นแค่ฉันขับรถไปตรงนี้แป๊บเดียวเองฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะนานอะไรนักหนาฉันก็จะกลับมารับเธอเกียรติก็เลยบอกอย่างเงี้ยนะคะเออเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวทีหลังนะถ้าเกิดว่าเธอเป็นอะไรนะถ้าเกิดว่าเธอได้นอนโรงพยาบาลแบบฉันนะเดี๋ยวฉันจะเอ่อทิ้งเธอไว้ที่นั่นเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะโอ้เอาแบบนั้นเลยใช่ไหม <laughs> จะเอาแบบนั้นเลยใช่ไหมเกียรติก็เลยว่าอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกว่าใช่แล้วแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยนะเออเกียรติก็เลยบอกว่าเธอนี่นิสัยเหมือนเด็กเลยนะเขาก็บอกว่าเอาฉันก็อยากเป็นเด็กบ้างนะเวลาฉันเจ็บป่วยฉันอยากจะให้เมียฉันมานั่งอยู่ข้างๆเขาบอก <laughs> ฉันไม่เคยอยู่ข้างเธอเลยใช่ไหมเกดก็เลยบอกอย่างเงี้ยฉันไปนั่งเฝ้านั่งรอเธอเป็นไม่รู้กี่ชั่วโมงฉันก็รอได้เออแต่แค่เนี้ยเธอบ่นแล้วเกดก็บอกอย่างเงี้ยนะเออพอหลังจากเสร็จจากไปรับสามีนะก็พามาที่บริษัทนะคะ แล้วก็คือเข้าไปหาบอสนะ ก็ไปคุยกับบอสนิดหน่อยแล้วก็พากันออกมาทานอาหาร ก็พาบอสมาทานอาหารด้วยนะคะ ทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านเนี่ยแหละนะคะ เรื่องนะคะตอนที่เขาเข้าไป ในห้องนะคะ ตอนที่เขาขึ้นเตียงเนาะเตรียมตัวจะเข้าห้องผ่าตัดนั่นแหละ ทีนี้คุณพยาบาลเขาก็เอาผ้ามารองใต้ก้นเขาแล้วเขาก็แบบทำความสะอาดนะคะ <laughs> ทำความสะอาดไอ้ก้นนะคะเอาผ้ามาเช็ดก้นอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาบอกว่าเขาชอบเขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพยาบาลถามเขาด้วยว่าเธอชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาชอบเขาว่าอย่างเงี้ยเออ มีการมาคุยฟังด้วยนะว่า รู้สึกดีว่างั้น <laughs> feel good ว่างั้น <laughs> สุดยอดนะคุณสามี <laughs> เออ เนี่ยแหละค่ะนะคะ วันนี้ วันนี้เกดก็ทำ apple sauce ด้วยนะ คือแอปเปิลร่วงเมื่อวานเนี่ยแหละ จากฝนตกนะคะร่วงไปเยอะเกดก็เอาไปทำ apple sauce นะคะ คุณสามีชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ทำอ่า dry tomato ด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดจะเปิดให้ดูนิดหน่อย เดี๋ยวจะพาดูนิดหน่อยนะคะไอ้ tomato เกดเกดหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆแล้วก็เอาใส่เครื่องเออก็จะอบให้แห้งนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ให้เกียรติด้วยดีเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆ คนในทุกๆวัน แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิด กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปชม นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่เกดนำมาอบแห้งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังไม่แห้งนะ ผ่านไปก็ห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่แห้ง ต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายชั้นนะ คือสี่ชั้นนะคะในนี้ แล้วก็มะเขือเทศก็ค่อนข้างน้ำเยอะด้วยนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะคะ กว่าที่จะแห้งสนิทดี ก็เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวพอเขาแห้งแล้วเกดก็จะมาชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆนี่เป็นครั้งแรกที่ลองนะคะ